การบันทึกสถิติเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องทำกันอยู่แล้วเมื่อทำการแข่งขัน และเมื่อจบการแข่งขันก็จะมีสถิติรวมของผู้เล่นออกมา จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวผู้เล่น ใครโชว์ฟอร์มได้ดีก็จะมีสถิติที่ดีตามออกมา ทว่าท่ามกลางสถิติที่มีคนจดจำว่าทำได้ยอดเยี่ยม อย่างการทำ 50 คะแนน การทำ 15 แอสซิสต์ หรือการทำ Triple Double กลับมีสถิติที่ผู้คนจดจำได้เพราะว่าตัวเลขเหล่านั้นมันแปลก แปลกชนิดที่ว่าไม่น่าจะมีใครทำแบบนี้ได้อีกแล้ว แต่ถึงแม้มันจะแปลก มันกลับเฟี้ยวจนหลายคนต้องทึ่ง นั่นเองเป็นที่มาของวิดีโอนี้ที่รวบรวมตัวเลขสถิติสุดแปลกที่เคยเกิดขึ้นมาจากเหล่านักบาส NBA บางสถิติเกิดมานานหลายกว่า 10 ปี หรือบางสถิติก็เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นาน ซึ่งตัวเลขเหล่านี้จะเป็นสถิติที่นับเฉพาะในเกมเกมเดียวเท่านั้น จะไม่นับรวมทั้งฤดูกาลหรือหลายเกมติดต่อกันแต่อย่างใด ซึ่งมันจะแปลกแค่ไหน และใครเป็นเจ้าของสถิตินั้นไปรับชมกันเลยครับ ถ้าพูดถึงเรื่องแปลกต้องเริ่มต้นจากชายที่มีความแปลกเฉพาะตัวอย่างเดนิส รอดแมน ซึ่งสถิติของเขาคือการเก็บ rebound ได้ถึง 28 ครั้ง แต่ที่แปลกกว่านั่นคือการที่เขาไม่ได้ทำเลยสักคะแนนเดียว 1 ธันวาคมปี 1993 ขณะที่เดนิส รอดแมนยังเล่นให้กับสเปอร์ ตลอดทั้งเกมเขาลงเล่นทั้งหมด 45 นาที และพยายามชูตทั้งหมด 5 ครั้ง ในขณะที่ถ้าพูดถึงการเก็บ rebound เขากลับทำไปได้ถึง 28 ครั้ง ซึ่งเป็นสถิติที่ถือได้ว่าแปลกมากๆ เพราะปกติการเก็บ rebound ได้ขนาดนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างยาก แถมยิ่งถ้าบวกการที่ทั้งเกมทำไม่ได้เลยสักคะแนน ยิ่งทำให้สถิตินี้ยิ่งแปลกเข้าไปอีก แต่ก็ใช่ว่าผลงานตลอดทั้งเกมเขาจะทำได้เพียงเท่านี้ นอกเหนือจากผลงาน 28 rebound เขาก็ยังมีอีก 3 แอสซิสต์และ 4 turnover ยังอยู่กับเดนนิส รอดแมน ซึ่งสถิติที่เอ่ยไปก่อนหน้ายังมีแอสซิสต์โผล่มาบ้าง แต่สถิตินี้แทบไม่มีอะไรโผล่มาเลยนอกจากการเก็บ rebound ล้วนๆ 13 ธันวาคมปี 1993 เดนนิส รอดแมนลงเล่นไปทั้งหมด 43 นาที กับสถิติตลอดทั้งเกม 0 คะแนน 20 rebound 0 แอสซิสต์ 0 steal และ 0 บล็อก หรือเรียกง่ายๆว่าลงมาแย่ง rebound อย่างเดียว จะคะแนน บล็อก หรือ steal เขาก็ไม่สนใจ เพราะเขาจะเก็บ rebound ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถิติที่น่าจะไม่มีใครสามารถทำได้แบบเขาอีกแล้ว เพราะการที่จะทำเพียงแค่การเก็บ rebound จากการลงเล่นทั้งหมด 43 นาที ถือได้ว่าเป็นอะไรที่แปลกมาก การที่ไม่มีคะแนนเลยจากการลงเล่นมากกว่า 40 นาที ปกติคงจะถูกเปลี่ยนออกแล้ว แต่ด้วยความสามารถในการแย่ง rebound ของเขา จึงทำให้เขาได้สร้างสถิติที่ยอดเยี่ยมออกมาให้เราได้เห็น พูดถึงการทำ rebound ได้อย่างเดียว คราวนี้พูดถึงการทำคะแนนกันบ้าง โดยปกติการทำคะแนนได้อย่างเดียวอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่ เพราะการทำคะแนนถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ทำง่ายที่สุดในการเล่น ทว่าถ้าการทำคะแนนได้ถึงระดับ 30 คะแนนแล้วไม่ได้ทำอย่างอื่นด้วยนี่สิ ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้เห็นกันง่ายๆ อัลแลน ฮิวสตันคือชายที่ทำคะแนนได้โดยที่ไม่เอาอะไรเลย ซึ่งผลงานของเขาเกิดขึ้นในวันที่ 2 ธันวาคมปี 2000 ในเกมนั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด 38 นาที ทำผลงานไป 37 คะแนน 0 rebound 0 แอสซิสต์ 0 steal และ 0 บล็อก หรือเรียกง่ายๆว่าทำคะแนนได้อย่างเดียวนั่นแหละครับ สิ่งที่น่าสนใจคือการที่เขามีเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำถึง 80% แถมด้วยการยิง 3 คะแนนก็แม่นยำไปถึง 100% แต่ก็น่าเสียดายที่เขามีอีก 4 turnover ซึ่งถ้านับสถิติคะแนนที่มากที่สุดโดยที่ไม่มีการทำ rebound แอสซิสต์ steal บล็อก และ turnover จะกลายเป็นของริชชี่ มิลเลอร์ที่เขาทำได้ถึง 34 คะแนน ซึ่งทำไว้ในวันที่ 25 เมษายน ปี 1999 ต่อมาพูดถึงการทำแอสซิสต์กันบ้าง ซึ่งสถิติสุดเหลือเชื่อผมขอยกของราจาว Rondo มาแล้วกันนะครับ นอกจาก skill การเลี้ยงบอล ความสามารถในการส่งบอลก็เลื่องชื่อไม่ใช่น้อย ราจอน Rondo มีเกมที่ทำแอสซิสต์ได้เป็นกอบเป็นกำอยู่เสมอ ซึ่งหนึ่งในเกมที่เหลือเชื่อที่สุดคือการทำ 25 แอสซิสต์ในวันที่ 27 ธันวาคม ปี 2017 ในเกมนั้นราจอน Rondo ส่งบอลให้เพื่อนร่วมทีมเป็นว่าเล่นถึงขั้นทำแอสซิสต์สูงสุดในอาชีพ เขามีแอสซิสต์ตลอดทั้งเกมรวม 25 ครั้ง แต่ที่เหลือเชื่อคือเขาทำคะแนนได้เพียงแค่ 2 คะแนนตลอดทั้งเกม นอกจากนี้ยังมีสถิติการเก็บ rebound 7 ครั้งกับอีก 1 steal น่าเสียดายที่เขาทำคะแนนไปซะก่อน ไม่งั้นเขาคงจะกลายเป็นผู้เล่นที่ทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดโดยที่ไม่มีคะแนน ซึ่งผู้เล่นที่ถือครองสถิติณตอนนี้คือจอห์นลูคัสที่เขาเคยทำไว้ในปี 1984 ในเกมนั้นเขามีผลงานอยู่ที่ 0 คะแนน 0 rebound และ 24 แอสซิสต์ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของแอสซิสต์คราวนี้พูดถึงเรื่องของการบล็อกกันบ้าง ก่อนหน้าผมเคยเอ่ยไปแล้วว่าผู้เล่นอย่างมานูตโบโดดเด่นในเรื่องของการบล็อก ซึ่งนั่นก็มาพร้อมกับสถิติสุดเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นในวันที่ 25 มกราคม ปี 1986 ตลอดทั้งเกมเขาลงเล่นมากที่สุดในทีมถึง 43 นาที แต่กลับมีเพียงแค่ 4 คะแนนเท่านั้น ซึ่งที่เขาไม่ถูกเปลี่ยนตัวออก เป็นเพราะว่าการบล็อกของเขาที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามหัวร้อนกระจาย ในเกมนั้นเขาบล็อกไปถึง 15 ครั้ง ถึงขนาดที่ทำให้เกมนั้นกลายเป็นตำนานที่หลายคนกล่าวขานถึง หลังจบเกมเขามีสถิติออกมาอยู่ที่ 4 คะแนน 4 rebound และ 15 บล็อก จนหลายคนพูดกันติดปากเลยว่าการบล็อกมันง่ายกว่าการทำคะแนนสำหรับเขา โดยถ้านับสถิติการบล็อกโดยที่ไม่ทำคะแนนเลยใน1เกม 5 อันดับแรกในประวัติศาสตร์มีเพียงชื่อของชายคนเดียว นั่นคือมานุตโบ นี่น่าจะเป็นสถิติที่ประกอบรวมด้วยหลายปัจจัย ทั้งความเลินเล่อของกรรมการ และความเก่งในการทำฟาวล์ของตัวผู้เล่น คาร์ล บาวเลอร์คือผู้เล่นที่ถือครองสถิติการฟาวล์มากที่สุดในลีกของผู้เล่นยุคหลัง shot clock โดยทั่วไปผู้เล่นจะสามารถทำฟาวล์ได้สูงสุดเกมละ 6 ครั้งก่อนที่จะต้องออกจากเกมไป ทว่าคาร์ล บาวเลอร์กลับสามารถทำฟาวล์ไปได้ถึง 7 ครั้ง 13 พฤศจิกายนปี 1999 คาร์ล บาวเลอร์ลงเล่นในฐานะผู้เล่นของแอตแลนตาฮอคส์ในเกมนั้นเขาทำฟาวล์กระจุยกระจายก่อนจะถูกไล่ออกในช่วงท้ายเกม เพราะผู้ตัดสินจับฟาวล์เขาครบแล้วทั้ง 6 ครั้ง ทว่าหลังจบเกมเมื่อลองนับดูดีๆแล้ว คาร์ล บาวเลอร์ดันทำฟาวล์ไปถึง 7 ครั้ง เพราะกรรมการนับพลาดไปครั้งหนึ่ง ซึ่งนั่นทำให้เขาถือครองสถิติการทำ Personal Foul มากที่สุดในช่วงหลังยุคที่มี shot clock โดยก่อนหน้าที่จะมี shot clock 24 วิก็มีถึง 2 ผู้เล่นที่ทำฟาวล์ได้เกิน 6 ครั้ง ได้แก่ ดอน ออดเดนที่ทำฟาวล์ได้ถึง 8 ครั้งในปี 1949 และอเล็กซ์ แฮนนัมที่ทำฟาวล์ได้ถึง 7 ครั้งในปี 1950 อาจจะเป็นสถิติที่สวยสดงดงามที่สุดครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์ กับการสร้างผลงานทุกอย่างเทียบเท่ากับเบอร์เสื้อของ CJ Watson 2013 CJ Watson ได้ย้ายออกจากชิคาโกบูลส์เข้าสู่บรูคลินเน็ตและได้เปลี่ยนไปสวมหมายเลข 1 แทน 32 ที่เขาเคยสวม ซึ่งหมายเลข 1 นี่เองที่ทำให้ผลงานในวันที่ 4 เมษายนปี 2013 เป็นผลงานที่สวยงามจนกลายเป็นตำนานในเวลาต่อมา ในเกมที่ต้องกลับไปเยือนทีมเก่าอย่างชิคาโกบูลส์ CJ Watson ทำผลงานได้ทั้งหมด 1 คะแนน 1 rebound 1 แอสซิสต์ 1 บล็อก 1 steal แถมด้วยอีก 1 turnover ด้วยผลงานขนาดนี้ไม่แปลกก็ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะการที่จะทำทุกอย่างให้มันเท่ากันได้ขนาดนี้ ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ยากพอสมควร ไม่รู้ด้วยความบังเอิญหรือเขาตั้งใจ แต่สถิติที่ออกมาก็ยังคงทำให้เขาเป็นที่จดจำของใครหลายๆคน ปัจจุบันในยุคที่เกมรับไม่ค่อยเด่น การทำคะแนนเป็นกอบเป็นกำกลายเป็นเรื่องปกติ ผู้เล่นที่เป็นผู้นำการทำคะแนนต้องทำคะแนนได้ไม่ต่ำกว่า 20 หรือ 30 คะแนนอยู่แล้วทว่าในอดีตเคยมีสถิติหนึ่งที่ว่าจะแปลกไหมก็แปลก เพราะตลอดทั้งเกมผู้นำการทำคะแนนของทีมทำคะแนนได้เพียง 14 คะแนนเท่านั้น 6 มกราคมปี 2005 ริชาร์ด แฮมิลตันนำทีมดีทรอยต์พิสตันไปเจอกับเมมฟิสกริซลี่ในส่วนผลแพ้ชนะไม่ใช่สาระสำคัญ สิ่งที่น่าสนใจคือการที่เขาชูตไม่ลงเลย แต่ดันยิงลูกโทษลงทั้งหมด ริชาร์ด แฮมิลตันมีเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 0% จากการยิงพลาดทั้งหมด 10 ลูก แต่เปอร์เซ็นต์การยิงลูกโทษเขาดันทำไปได้ถึง 100% จากการยิงลงทั้งหมด 14 ลูก ซึ่งก็ถือว่าเป็นสถิติที่ค่อนข้างแปลก แถมยิ่งแปลกลงไปอีก เมื่อเพียงแค่ 14 คะแนนเขากลับเป็นคนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดในทีม พูดถึงการทำ Triple Double คงจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะธรรมดาไปแล้วสำหรับผู้เล่นในยุคปัจจุบัน แต่ถ้าพูดถึงการทำ Triple Double ที่มีเพียงชายคนเดียวที่ทำได้ มันคงน่าสนใจมากกว่าใช่ไหมล่ะ สถิตินี้เกิดขึ้นในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปี 2017 เดมอนกรีนได้สร้างสถิติที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน กับการทำ Triple Double โดยที่ไม่นับส่วนของคะแนน โดยปกติการทำ Triple Double มักจะนับรวมในส่วนของคะแนน รีบาวด์และแอสซิสต์หรือในบางครั้งอาจจะนับรวมในส่วนของสตีลหรือบล็อกแทนก็ได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องมีส่วนของคะแนนเป็นหลัก เพราะด้วยการที่ทำง่ายกว่าส่วนอื่นๆ ทว่าในเกมดังกล่าว เดมอนกรีนดันทำคะแนนได้ยากที่สุดในบรรดาสถิติทั้งหมด ผลงานหลังจบเกมเขาทำได้ทั้งหมด 4 คะแนน 11 รีบาวด์ 10 แอสซิสต์ 10 สตีล และ 5 บล็อก ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากๆ เพราะเหลือเพียงแค่อีก 6 คะแนน เขาก็จะกลายเป็นคนที่ 5 ในประวัติศาสตร์ที่ทำ Quadruple Double ได้ นอกจากนี้สถิติดังกล่าวยังทำให้เขาถือครองสถิติการทำ Triple Double ด้วยคะแนนที่น้อยที่สุดของลีกอีกด้วย สุดท้ายกับสถิติที่เหลือเชื่อที่สุดในประวัติศาสตร์ กับสิ่งที่เรียกว่า Quintuple Double ซึ่งคือการทำสถิติทั้งคะแนน รีบาวด์ แอสซิสต์ บล็อก และสตีลอย่างละทั้งหมด 10 ครั้งขึ้นไป โดยเท่าที่ผ่านมาไม่มีชายคนไหนใน NBA ทำได้อย่างเป็นทางการ ทว่าถ้านับในอดีตเคยมีการกล่าวขานว่ามีชายคนหนึ่งสามารถทำมันได้ ซึ่งชายคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน วิลแชมเบอร์เลน วิลแชมเบอร์เลน ในฐานะผู้นำของฟิลาเดลเฟีย 76er พาทีมเอาชนะลอสแองเจลิสเลเกอร์สในวันที่ 18 มีนาคมปี 1968 ในส่วนของผลงานส่วนตัวเขาทำไปทั้งหมด 53 คะแนน 32 รีบาวด์ 14 แอสซิสต์ 24 บล็อก และ 11 สตีล ซึ่งนั่นเท่ากับว่าเขาสามารถทำ Quintuple Double ได้ในค่ำคืนนั้น แต่ก็น่าเสียดายที่สถิติการบล็อกและการสตีลอย่างเป็นทางการเริ่มจดบันทึกขึ้นในปี 1974 ไม่งั้นเราคงจะได้เห็นสถิติที่แท้จริงเกี่ยวกับตัวเขา นอกจากนี้ฮาวิพอลากยังได้ออกมาเปิดเผยอีกว่าแชมเบอร์เลนยังเคยสามารถทำ Quintuple Double ได้มากกว่า 1 ครั้งอีกด้วย หลากหลายสถิติที่เอ่ยมาต่างมีความแปลกอยู่ในตัว ทว่าเมื่อลองพิจารณาแต่ละสถิติดูดีๆแล้ว ถือได้ว่าตัวเลขเหล่านี้มีความพิเศษมากเลยทีเดียว มันพิเศษซะจนผู้คนกล่าวขานถึง บางผู้เล่นแทบจะไม่มีใครรู้จักเลยด้วยซ้ำ แต่เมื่อได้เห็นความแปลกเหล่านี้ พวกเขากลับมีบางอย่างให้จดจำ นั่นเองมาแสดงให้เราได้เห็นว่าความแปลกหรือความแตกต่างก็ทำให้เราเป็นที่จดจำ อาจจะแปลกในสายตาคนอื่น แต่ถ้าเราคิดว่ามันพิเศษ ยังไงมันก็คือความพิเศษ ถ้ามีจุดเด่นก็จงทำจุดเด่นนั้นให้ดีที่สุด ผมเชื่อว่าความแปลกมันทำให้เราถูกจดจำได้มากกว่า อาจจะด้อยในบางเรื่อง แต่จุดด้อยนั้นก็ถูกกลบด้วยความพิเศษในบางอย่าง ฉะนั้นไม่ว่าจะแปลกยังไงก็จงเป็นในแบบของตัวเอง และก็จงเชื่อมั่นแบบที่พวกเขาเหล่านี้เคยเป็นมา